คุณพยาบาลมายังกิน ฉีดยาบ่
เพิ่นให้ยา
อืม ไปกินแซ่บจ้ะมื้อนี้
อาหารถึกปาก
อาหารถึกปากบ่ โอ้ เดี๋ยวให้เพิ่นเช็ดให้
บ่เอามาไว้โลดเดี๋ยวไปแล้วจัง
เดี๋ยวเพิ่นเช็ดเองเพิ่นเอื้อยเพิ่นเช็ด เดี๋ยวเอื้อยเพิ่นเช็ดให้ก็ได้ อร่อยไหมคะคุณพิมพ์มันเด้อขอโทษ
อร่อยค่ะ
เอิ้น เอฟ ซี กินน้ำแหน่กว่าเห็นว่าแซ่บ
มาเด้อ เอฟ ซี
โอ้ยมือข่อย
เว้าแต่อันเรื่องอื่นเนาะลืมเอิ้น เอฟ ซี มากินนำมาเด้อเอฟ
เออ
ซี มากินนำกันเด้อป้าลุง
บัดนี้เมื่อวานเนี่ยบ่เทว่าว่าอันเจ้าว่าว่าอัน
แซ่บหลาย
อันสอบพิมพ์ว่าเรื่องกินข้าวมีดราม่าเกิดขึ้นเนาะพี่น้อง
<laughs>
ขอโทษขออภัยพี่น้องน้องพิมพ์เพิ่นว่าว่า
เออ
อยากอยากให้คอมเมนต์มาคนละคอมเมนต์ใครที่เคยกินอะอาหารโรงพยาบาลรู้สึกแนวใดจังซี่นะบ่ได้บ่ได้ว่าว่าหยังดอกพี่น้อง
อืม
บ่แม่นว่าเออกินหยังเนาะ
โดย
แม่นแต่ว่าต่อไปนี้เซากึมก็สิให้เพิ่นกินอาหารโรงพยาบาลนั่นแหละเพราะว่ามันมีประโยชน์เนาะประเทศเนาะกินแล้วมัน เฮ็ดให้อ่า เพราะว่าหนึ่งมาโรงพยาบาลอาหาร เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่ามีมีโภชนาการครบ
โดย
แล้วก็เพิ่นก็ใส่แต่แนวดีๆปลอดสารพิษให้เรากินเนาะ
โดย
มันยังยังมีประโยชน์เลยนะเนาะ
แม่มันก็สิแข็งแรงไวถ้าเรากินอาหารโรงพยาบาลนะเพิ่นเพิ่นจัดมาให้เรานะสาวพิมพ์ เอื้อยสลาโทรมาว่าได้กิน
เพิ่นก็โอ้หลายอย่างเลย
สารทุกข์สุขดิบกันเนาะ
โดยก็บอกว่ามีหยังก็ให้โทรหาเอื้อยได้ บ่ต้องเกรงใจเพิ่นว่า
อืม อืม
คิดซะว่าเอื้อยเป็นเอื้อยของน้องผู้หนึ่งเพิ่นว่า
อืม
คันเกรงใจน่ะ เอื้อยก็ จักสิว่าจั่งใดเพิ่นว่า ให้น้องน่ะบ่ต้องเกรงใจคิดซะว่าแบบเป็นพี่น้องกันเพิ่นว่า
อืม อืม
ก็อยากให้น้องโทรหา ถ้าน้องบ่โทรหาเอื้อย เอื้อยก็จักจั่งใดเพิ่นว่า
อืม
ก็น้อยใจอยู่น้องก็เลยบอกว่าน้องก็บ่กล้าโทรไปเนาะ
อืม
แบบ ก็คือบ่ได้คุยกันเฮิงแล้วบ่รู้ว่า ย้านเอื้อยเฮ็ดงานจั่งซี้หั้นนะหรือว่าเอื้อยนอนเนาะ
อืม อืมอืม
ก็ได้คุยกันแล้วมื้อนี้ก็ได้
อืม มื้อนี้กิน
เมื่อยพี่น้อง
อืม
เว้าหลายก็เมื่อย
อืม
กินหลายๆมันมีแรงเนาะ
แม่น
มีอาหารเต็มเลยพี่น้อง
อืม
ทั้งผลไม้ผลไม้มีเบิด
กินได้หลายแหน่แล้ว แต่ว่ายัง ลงจากเตียงบ่ได้เพราะว่าความดันต่ำ
อืม
ย้านล้ม
อืม บัดนี้อันคือว่าสิไปส่องกล้องหยังเกาะคือบ่กิน
แม่น ส่องกล้อง เบิ่งท่อปัสสาวะ
อืม
เพราะย้านมันรั่ว
อืม
แม่นแม่น
ยันท่อปัสสาวะรั่ว
แม่นเพราะว่า แบบคุณหมอเพิ่น เอาออกก่อนกำหนดเนาะ
อืม
คือคุณหมอทีมผ่าตัดลำไส้น่ะเพิ่นบ่ให้ออกเอาออก
อืม
เลย
เพราะว่าถ้าเอาออกก่อนแล้วก็คือว่าเสี่ยงหั้นแหละ
อื
ย้านมันรั่วย้านมันหยังบัดทีมอื่นมาแล้วเพิ่นมาเอาออกหั้นนะก็เพิ่นมาเพิ่นก็ฮ้ายเลยแบบยกมือขึ้นจั่งซี้เลยเพิ่นว่าหมอบอกแล้วไงห้ามเอาออกถ้าไม่ใช่ทีมหมอ
ม อืม
เราก็เลยงงเลยแบบอ้าวไม่ใช่ทีมหมอเหรอคะก็เราจำบ่ได้เนาะแบบหลายแรงคือเคสของเรานี่มันคือ
เคส
หลาย
คนมาศึกษาเนาะ
แม่นแบบคุณหมอก็หลายหั้นเดะ
แพทย์ หมอน้อยหมอใหญ่เนาะมาถ่ายเนาะมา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 ตรวจแต่ละมื้อก็จื่อบ่ได้
แม่น หมอน้อยน่ะบ่เป็นหยังเพราะว่าเคสเคสของน้องคือว่าผ่าตัดมันก็หลายเทื่อ
อืม
มันก็หลาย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 ทีมงาน
อืมอืม
ที่เข้าอยู่ห้องผ่าตัดตอนน้องอยู่ห้องผ่าตัดคุณหมอเต็มเลยอ้อมเลยหมอยังว่าเลยโอ้โฮมีเคสนี้เคสเดียวคือหมออ้อมเตียงเต็มหมดเลยเพิ่นว่า
อืม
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 แบบเราก็จื่อบ่ได้เนาะ
อืมสู้
หมอก็เลยว่าบ่เป็นหยังแต่มื้อวานเพิ่นก็
อืม
มาใส่ให้ใหม่
ๆอืม
จั่งว่าอันเดนข้างนี้มันออกหลาย
อืม
ที่น้ำเต้าระบายหั้นเลือดหั้นเดะ
อื มอืมอืมอืม
เพราะว่าย้านย้านคือขออนุญาตเด้อทุกคนเด้อขอโทษเด้อเหี่ยวเรารั่ว
อืม
แม่นมันก็เลยออกหลายเพิ่นว่า
อืมอืม
แล้วก็มื้อนี้ก็สิได้ไปส่องกล้องเพิ่นว่า
ประมาณจักโมง
ฟังเบิ่งบ่รู้ว่าตอนใด
อืม
บ่รู้ว่าสิเป็นยามกลางวันหรือว่ายามกลางคืน
อืม
ที่เพิ่นสิพาไปหั้นนะ
ขอยันกลางคืนบ่จ้ะเนาะ
แม่น
คิวจังสิบ่หลายนะกลางเว็นยันแบบคนไข้ก็สิหลายเนาะ
แต่ก็ประมาณบ่ายประมาณบ่ายสอง
เอ๊ะบ่มื้อนั้นยังมื้อนั้นจะยังมาเที่ยงคืนเด้อบ่เท
มัน เพราะมันนั่นน่ะบ่ได้พามัน
บ่ บ่ได้เจ้าเอ็กซเรย์เนาะกลางคืนเนาะมื้อเนาะเอ็กซเรย์กลางคืนเด้อมื้อน่ะ
มาซื่อเนาะ อืม
มื้ออันข้อยบ่อยู่น่ะกินอยู่บ่ขนมอันนี้ซื้อมาฝาก
ปันกันกินเด้
แม่
กินผู้เดียวบ่เบิดดอก
มันราคาแพงแฮงพี่น้องเอ้ยร้อยยี่สิบบาทเซากึมก็อยากก็เลยว่าสิมาปันกันกินบัด
ป๊าดโธ่ เอาแกะเบิ่งดูเอื้อยเป็นตาแซ่บแท้อิหยังขนมไหว้พระจันทร์น่ะบ่
ขนมแม่น
มันไหว้บ่
ใส่ถั่ว
อืม
ใส่ถั่วมันจะเป็นแบบมีโปรตีนน่ะนะ
อืม
มีมีโปรตีนแบบว่าเขาเอิ้นว่าหอมเลยประเภท
มีดอยู่ไสเฮ้ยเอามีดมาปาดลงมา
ดม ดมดูหอม
โอ้กินก่อน
หอมหอมเด้มันเป็นมันเป็นผลไม้
ป๊าดเบิ่งดู อืมนี่พี่น้องเบิ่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 ง
ขนม
เท่าใดก็เอื้อย
ขนมนมจันทร์บ่
หึ
ขนมจันทร์
เท่าใดนี่ราคานี่
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยซาวพี่น้องโอ้
มีมีดอยู่บ่เฮ้ย
ย
เอ้าเมื่อวานบอกสดสดว่าเบิ่งแน่ไรเอ้ยสันอยากกินก็สิได้
ของแซ่บ
ปาดแบบนี้เบิ่งแม่น
ดมกิน สิได้ดมกินเอาแล้วมันแพงกระดอกนะอยากก็อยาก
เขาต้องปาดเนาะพี่น้องปาด
เอามาเทอีกดูดิเฮ้ย
แต่บ้านเราเกือบแสนไว้เนาะ
เออแสนหนึ่งพอดีเดี๋ยวประเทศ
บ้านเฮาแม่นบ่
กินให้เบิดเด้อกินเบิดนี่ก็ได้แห้งแหละ
กินข้าวมากับปั้น
เอามาโลดกินไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อเท เอฟ ซี
หนาว
ป้าลุงมาเด้อ
เออ แซ่บๆเลยพี่น้อง
นี่นี่มาสิจดคำใหญ่ๆให้
เห็นกินได้มีแนวนี้ก็มีแห้งอยู่เด้เนาะ
เอฟซีมีแฮงนำกัน
เลย
อันนี้มาแล้วเห็นง้อยง้อยง้อยห่วย
อืม
เอาคำใหญ่ๆเนาะ
อ่า
อืมพี่น้อง
สิได้มีแฮง อันนี้เด้อนี่เด้อมาเด้อมากินนำกัน
น่าอร่อยมากเลยบ่เท
อืม
เห็นมันบวม
เอากินเลยบ่นี่
แต่ข้อยก็ยังมักกินแต่ผัดวุ้นเส้น
อืมมามามากิน
ซีมี มี
แล้วก็
นำกัน
ไข่เค็มพอ
ผัดซีอิ๊วหยังประมาณนี้แซ่บ
โอ้โหน่าอร่อยมากทุกคน จน เอฟ ซี สิบสกึมมือไม่สะอาดป่ะวะ
โดย
งานเข้าอีกแล้วนะ แต่ว่ามีเบาะนะ
ดราม่าก็แฮ่งเนาะ
อันน่ะอันตอนยังสิไว้ใส่อยู่บ่ตัวนี้
หืม อันไหนแหละ
อันนี้
กล่องเนี้ย
บ่ทิ่ม
<laughs> ทิ่ม
มีบ่เอาไว้ให้เราแบ่งให้เรา
นี่อ่ะ
ใส่กล่ององุ่นกันเนาะเออเดี๋ยวจังใส่กล่องก็ได้
ใส่ถุง
เดี๋ยวเรากินแล้วจังอันใส่ก่อน แต่แรกน้องพิมพ์ว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะ เอฟ ซี เนาะ
อืม
เพิ่นก็ถามไปซื้อว่าขอขอคนละหนึ่งเมตรมันจะอาจสิ
อืม
เอฟ ซี เพิ่นอาจสิฟังว่าน้องพิมพ์อ่าบ่อยากกินโรงพยาบาลอาหาร
เพิ่นเพิ่นก็คิดว่าอ่าเข้าใจว่าสาวพิมพ์ดูถูกอิหยังประมาณ
กินน้องก็กินสู่เช้าสู่แลงสู่เที่ยงคือกัน
แต่ว่าบ่แม่นนะพี่น้อง
อืมเพิ่นให้เม่นเพิ่นให้เม่นได้ก็ดู
ลัก ความหมายสาวพิมพ์น่ะแนวใดก็สาวพิมพ์เมื่อวานนี้
ให้เม้นมา
เออๆเพราะว่า
ว่าจั่งใดของคอมเมนต์แต่ละคนน่ะนะเราก็อยากรู้เนาะ
เออแบบเว้าง่ายคือแบบว่า
ว่าแบบเออของโรงบาลมันเป็นจั่งใด
เออๆแบบว่าคนที่เคยเข้าโรงพยาบาลอาจสิรู้ประมาณนี้เนาะ
เออ แม่น แม่น
บ่แม่นว่า
ความรู้สึกอะนะแบบ
บ่อยากแบบว่ารังเกียจอิหยังของโรงพยาบาลบ่แม่น
เราก็บ่แม่นว่าสิเออปฏิเสธว่าคือบ่กินบ่แม่นเนาะพี่น้อง
แค่อยากรู้ว่าเออความรู้สึกเป็นจั่งใด
แม่นอยากรู้ความรู้สึกของทุกคน
พยาบาล เออ แต่เพิ่นคอมเมนต์หลายอยู่พี่น้องเอ้ยอยากขอโทษเพิ่นอยู่บ่ เอฟ ซี
ก็ ก็อ่ะลืมอีกแล้วค่ะ
<laughs> บ่ได้บ่
ฮะเว้าได้ก็
มันยกบ่ได้มันเค็ม
เออๆบ่เป็นหยัง
เออก็พิมพ์ก็ขอโทษ ขออภัยเนาะที่เว้าเมื่อวานนี่เนาะก็
แม่นเฮาบ่ได้
แม่น
เว้าแล้วก็คิดนำหลังคือกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ตั้งใจ แม่น
แล้วเพื่อจะท่วง
ขอโทษ ป้าลุง เอฟ ซี ทุกคน
โดย
ที่ แบบพิมพ์เว้าผิดพลาดหยังไปก็ได้เนาะเออแบบ แบบแบบเมื่อยแน่แล้วก็จั่งใดบอกบ่ถูกบอกอารมณ์บ่ถูก
อืม
คันสิว่าอะไรแนวเฮ็ดอาหารเก่าๆแล้วมันก็เบื่อ่เนาะ
อะนะ แม น
อืม
ก็อยากกินอาหารใหม่ๆแต่ว่าปากก็บ่ได้รู้รสเนาะคือกินจืดก็บ่รู้รสกินเผ็ดก็มีแต่เผ็ดจั่งซี้หั้นนะ
อืม
อืม
ว่าง่ายซะว่ากินข้าวบ่แซ่บนะพี่น้อง
แบบ แม่น แต่กินของหวานๆหรืออิหยังจั่งซี้ โอเคแบบรู้รสเลยแบบหวานส้มจั่งซี้
อืม
สิประมาณนี้
แม่น ก็สิกินได้หลายแหน่นี่ก็สองสองมื้อ แล้วกินได้หลาย
อันนี้มันหยังก็แซ่บแล้วมันนี้มันรู้รสชาติแล้วเด้
แบบเรากินไปเรื่อยๆ
ติ่งแฮงเด้อเจ้าเอ้ย
บ่
เรา
บึ้มเด้อ
เรากินไปเรื่อยๆแล้วก็แบบปากมันก็สิชิน
อืม
อืม
ปากเรามันหลายมื้อแล้วที่มันเป็นหั้นเดะมันก็ชินกับการที่มันเป็น แต่ว่าก็ยังชา ชาฮอดหน้าพู้นเดะ
อืม
อืม
เวลาบางเทื่อเนาะเราต้องได้ลูบลูบหน้าเอา ตานี่ก็ลาย แบบเป็นลูกน้ำลอยเลย
อืม
เมื่อวานนี่ยังว่าบ่เห็นหุ่ง
โดย
บอกหมอ สอนวางอยู่ว่าอีเจ้าวางตรงโพด
นี่จะลงนี่นะเออนี่
บ่เป็นหยัง
วันบ่วงวางอยู่แนวนี้แหละ
อืม
บอกพยาบาลบ่วงบ่มีว่าซั่นบ่วงบ่มีเพิ่นว่า
อืม
ฮะเพิ่นว่าหมอช้อนว่าซั่นอ่าเพิ่นก็ไปเอามาให้จังว่าได้ได้อันนี้มานำบัดเพิ่นมาดีเด้เพิ่นว่าอ้าวเนาะบ่เห็นหุ่ง
อืม
อืมลายตาดิ
แม่น
อ่า
มันเมื่อยเนาะ
แบบซำมาปีแบบจั่งใดบอกบ่ถูก
ก็คือเพิ่นถอดนี่แล้วจากพิมพ์เนาะมันเนาะแม่นบ่ถอดถอดมื้อนี้บ่นี่เมื่อวานนี้ก็
ฮะ บ่อันนี้ก็ได้วัดตลอดคือกัน
เออ
ชั่วโมงหนึ่งหลายเทื่ออยู่เพราะว่าความดันเราต่ำ
อืม แต่ก่อนน่ะใช้ตลอดแม่นบ่
บ่ก็บ่ได้ใช้อันนี้แนววัดความดัน
เออ
แนววัดความดันอันนี้นะคือ
ความ
โดย
ตัวใช้ตลอด
ดันต่ำก็ทุกชั่วโมง
อืม
ทุกชั่วโมงต้องมาวัด
ตัวให้ตลอดคือตัวนี้
โดย
น้ำเกลือมันนั่นเจาะถือข้อพับมันก็เลยยกมือบ่ได้
ยกบ่ได้
มันยอสิมันแทงเนาะ
มันถือบ่อนข้อพับ
แม่น
มันสิเสียมือ
ปกติเพิ่นสิเสียบบ่อนนี้กับอันข้างหลังเนาะ
มันบ่มีเส้น
อืม
อันนี้นั่น
อันนี้ก็ตรงตรงอันนี้คือกัน
เสียบบ่อนนี้เลย
หาเส้นยากบ่
เส้นเลือดน่ะมันก็เลยเฮ็ดให้ลำบาก
แม่น เจาะเลือดน่ะมื้อหนึ่งนั่นโอ๊ยจักสิจักเข็ม
อืม
เจ็บได้ในแขนเนี่ยมันถูกคอพับพี่น้อง
แต่ละมื้อแต่ละมื้อเนาะ
มันก็บ่ได้เจ็บดอกแต่ว่ามันเราพับบ่ได้
อืม
อันนี้ก็หม้องข้อ
อืม
เราก็บ่กล้าเฮ็ดนะย้านเข็มมันงอ
เข็มพลิกเนาะ
แม่น
เข็มพลิกกระแทกมาอีกก็เจ็บอีกบ่เท
แม่น
แม่น
แทงมาแทงหม้องใหม่เดะบัดนี้เส้นเจ้าก็บ่มี
อืม
ขนาดเจาะเลือด
ตื่นมาตื่น
แม่นกินนี่หมอเพิ่นมาเบิ่งยาพี่น้อง
อืม
หมอเพิ่นมาเบิ่งยาที่เพิ่นใส่
สิเบิดแล้วเดะนี่เนาะ
อืม
เบิดแล้วก็ต่ออีก
เบิดก็ให้เรื่อยๆยาก็ได้
อืม
บ่ได้พัก
โดย
อืม
ยามคืนก็ก็บางเทื่อก็ยาที่ให้บางเทื่อก็สิบนาทีบางเทื่อก็ครึ่งชั่วโมง
อืม
เทื่อก็ชั่วโมงหนึ่งมาตลอดรู้เมื่อตลอดแบบ
อืม
โดย
นอนหลับก็จักหน่อยก็มาวัดความดันจักหน่อยก็มาวัดความดัน
อืม
เพราะความดันเราต่ำหั้นเดะ
อืม
เพิ่นต้องมาวัดตลอด
โดย
แบบเราหลับอยู่ก็รู้เมื่อแล้วคุณพิมวัดความดัน
อืม
อืม
คุณพิมวัดความดันเพิ่นเขาจกข้างหาอันลูกลูกระเบิด
อืมกินไปนำเซาเมื่อยไปนำเนาะ
อืมเว้าหลายก็เมื่อยแล้วครับพี่น้อง
อืม
มันเมื่อยเด้
แม่น
เซาหายใจได้บ่เท
อืม
เจ้าให้กินข้าวแล้วสิให้เซาไล่อันเช็ดโตให้บ่
ผมน่ะคือได้แก้
มันยุ่ง
หึ
มันยึง
มัดรวมจั่งกิน
ยังก็จะฟ้าวแก้เป็นนั่นน่ะเราสิมา
ปล่อยให้มันโตงลมเนาะ
แซ่บเนาะเฮ้ยเป็นตาแซ่บไปเรากิน
แม่น
เป็นตาแซ่บนำ
เห็นกินแนวนี้ก็ดีใจแน่นอน
อืม
อันนี้มายังได้กินข้าวให้ก็ตัว
อือฮึ
กินแนวนี้มันก็สิได้เมื่อไว้อยู่เด้อ
เดี๋ยวเมื่อยหรอกไม่ต้องห่วง
อีกบ่โดนอดเอา
เมื่อหมอก็ว่าบ่โดนดอกเพิ่นว่า
ประมาณ
ประมาณสิบห้ามื้อ
ยังไม่รู้เรื่องเลย ไม่ต้องพูดถึง
เพราะว่าร่างกายมันยังบ่ทันแข็งแรง
อืม มาเช็ดโตอีกแล้ว โอเคอ่ะกินต่อ เดี๋ยวสิหากล่องจะแบ่งใส่น้องพิมพ์กับพี่น้อง
นี่น้องมีถุง
กิน อืม
มีไหม มีถุง
อืม
ให้หมอมาที่เพิ่น โดยพี่น้อง สิบ่รบกวนสาวพิมพ์เพิ่นละบัดนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นสิเช็ดตัวเช็ดหยัง
แม่นไปกินข้าว
โดย
แม่น
พักผ่อน เออ บ่กินเปียกเลย
ไปกินป้าโต อาหารไข่
เอาไปแล้วเด้อสาวพิมพ์บัดนี้เด้อ
โดยก็ขอบใจอันเอื้อกึม บ่าวเท่เนาะหลายๆที่เพิ่นมาเยี่ยมเนาะก็ดีใจหลายที่มีเอื้อยเอื้อยๆอ้ายแล้วก็มาเยี่ยมคุมื้อคุมื้อเนาะ
โดย โดย
โดย
เที่ยงแลง ก็ดีใจหลาย แบบโอ้ยเบิ่งแต่โมงเบิ่งแต่นาฬิกา คือน้ำเที่ยงแท้
แม่มาเยี่ยมบ่
เออแม่น ก็ซ้อมทางอยู่เด้บัดเที่ยงแล้วก็ได้
โดย
สองปุ๊บซ้อมแล้วญาติคนอื่นเขาขึ้นมาก่อนเวลา ขึ้นหั้นขึ้นมาแท้เพิ่นว่า
อืม
มื้อนี้ยังเว้านำเอื้อยอยู่ คนอื่นเขาละมาสิบเอ็ดโมงห้าสิบกว่า
อืม
อืม
โตเลยเที่ยงกว่ายังบ่เห็นหน้าเพิ่นว่า
อืม
<laughs>
เอา
เดี๋ยวตอนแลงมาใหม่เนาะสาวกึม
โดย
โดยขอบใจขอบใจหลายๆเด้อ
โดยกินแล้วก็พักผ่อนเนาะแล้วแต่เฮ็ดจะก็เฮ็ดตามตัวเองสะดวกสนัด
โดย
จากนั่งก็นั่งเอาที่สบายใจแต่ว่าคนเฮาก็คือเซากึมเว้าแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
มื้อได้เมื่อยมื้อได้ท้อก็สู้ๆมันก็มีคนเฮามันก็มีทั้งมื้อนี้ก็เมื่อยมื้อนี้ก็ อ่ามื้อนี้ก็ จะได้เขาเอิ้นมันก็สิซุ่มเศร้าหงุดหงิดก็บ่ติก็เข้าใจน้องพิมพ์พี่น้องเอ้ย เทื่อเพิ่นก็เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัย เอฟซี
โดย
เบิดซุคนเนาะ แนวใดก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยคนป่วย บ่อย่าถือสาเพิ่นบางครั้งเพิ่นก็อาจสิเมื่อยเจ็บแผลหยังแหน่ หลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเพิ่นเสร็จเพิ่นเช็ดโตให้สาวพิมพ์เตรียมโตเช็ดโต
พยาบาลพิเศษ
อืม
ต่อไปเช็ดตัวกิน อันนี้อยู่ดนก็สิได้เป็นพยาบาลแล้วซอยพยาบาล
เป็นหน้าที่เนาะเพราะว่าช่วยพยาบาลไปนำนะ
อืม
เพิ่นก็มีหน้าที่ใช้เฮ็ดหลายคนไข้ก็หลาย
อยู่นี่แฮ่งหลายคนไข้
ก็ต้องช่วยกัน
อืม
คนไข้มาหลาย
เราพอเฮ็ดได้เราก็เฮ็ด อันใดเราสิเฮ็ดช่วยเพิ่นได้ก็ต้องช่วยเพิ่น
บางเทื่อน่ะบ่ได้เช็ดฮอดตัว แบบเพิ่นลืมเนาะคนไข้หลายหลาย
อืมที่เพิ่นก็เมื่อยเนาะ
อืม
บ่เสร็จก็บ่เป็นหยังดอกเราบ่ได้เฮ็ดหยัง
เอ้าก็จักว่าผมบ่ได้สระเป็นเดือนก็ยังบ่ได้เหนียวเดะเอื้อยว่ะ
เออ
อืม
แต่มันเหม็นซื่อๆนะว่ะ
อยู่ในห้องแอร์เด้
คันแม่นอยู่บ้านเราน่ะฮ้วย
แต่ว่าเราออกไปย่างข้างนอกไปนั่งรับอากาศสดก็ยังบ่บ่ได้มันยังนั่นอยู่เนาะ
ย่างยังบ่ได้
อืม
คือสิมีแรงเนาะ
อืม
ติดอายแดดตอนไปสระผมน่ะ อืมมีแรงขนาด
อืม
มันติดอายอุ่นนะ
ได้ถึกอายแดดอายธรรมชาติเนาะ
แม่น ได้ออกข้างนอกคือสิดีซั้นเนาะ
อืม เดี๋ยวได้ออกดอก ถ้าได้ปลดสโลมเบิดนี่เพิ่นก็คือสิออกไปย่างรับอากาศสด
โดย
เพราะตอนนี้มันยังมีสายอุปกรณ์หลายอย่างเดะ เห็นคลิปชาวนางอยู่บ่ก็ส่งให้เบิ่ง
ได้เบิ่งอะ น้องก็เบิ่ง เป็นตาสงสารเพิ่นเนาะ
อืม
ก็ให้กำลังใจเพิ่นนั่นแหละสู้ๆแบบ
อืม
เราเลือกเกิดบ่ได้เนาะจักสิจักสิว่าจั่งใดหั้น
อืม แม่น
น้องแต่กี้น้องก็คิดจั่งซั้นคือกัน
อืม
คือนอนท่า
อืม
นอนรอมื้อตาย
อืม
แบบก็คือมัน ยังบ่ทันฮอดมื้อเนาะคนเรา
แม่น
แบบมันก็เป็นบุญแหน่แล้วก็ ที่เราสู้มาท้องใหญ่มันอาจก็สิเป็นบาปประมาณนี้
อืม แม่น
ก็เห็นเพิ่นก็โอ้เป็นตาหลุโตนสงสาร จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะคนเราเนาะ
อืม
เลือกบ่ได้
เพิ่นเพิ่นก็เห็นเพิ่นว่าในคลิปว่าโอ้ย
ทำใจเอา
ยังอันอีต้นลูกยังน้อยอยู่เพิ่นว่าเนาะ
แม่นลูกเพิ่นก็ยังน้อยน้อย
บัดไปเห็นแบบค่ะไปตรวจแล้วเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายว่าซั่นโอ้อีต้น
อ๋อ
แต่ว่าถ้าอยู่ไทยนี่ คือสิ
อายาเคมีบำบัด
ยังโดนอยู่เดะ
บ่เพิ่นว่าว่าเพิ่นก็สิคิดว่าเพิ่นก็เว้าอยู่หมอว่าอาจสิบ่มีเงินเนาะ
แม่น
แม่น
ก็เลยว่าให้เมือทำใจเพิ่นก็ว่าซี้แหละ
แม่น
มัน
อันนี้น่ะคือว่าไปหาอยู่ลาวเราบ่อยู่
อยู่มุกดาหารแต่ว่าเราก็บ่มีเงินเด้เงินมันก็ต้องใช้เงินเนาะ
อยู่มุก คันแม่นมานี่น่ะเพิ่นสิได้ใส่เคมีบำบัดได้ถ้าเรามีเงินน่ะ
อื ม
เราก็สิได้ใส่
ยื่นเวลาไปอีกเนาะอืม
เออก็ยืดเวลาแม่น
ท้องก็อาจจะยุบจั่งซี้หั้นนะ
เพราะว่า
แต่อีตนเรา
ก็เห็นหลายคนที่ว่าไปสถาบันมะเร็งเนาะ เขาไปไปเฝ้าน้องเนาะเขาเจ้าก็ยังอยู่ได้โดนหลายหลายโดนอยู่เดะ
อืม
เพราะว่าใส่เคมีบำบัดมันก็อาจสิช่วย
อืม อืม
ยืดเวลาเราแหน่
อืม แต่สักคนเราถือมาส่ำนี้เนาะ
บางคนก็มีระยะหนึ่ง ระยะสอง ระยะสาม
อื
ระยะสี่ระ
ม
ระยะสี่นี่คือระยะสุดท้ายเนาะ
โดย
แต่ว่าเพิ่นก็ยังใช้เวลายืดเวลาได้นะใส่เคมี
หลายเติบเนาะอืม นั่นแหละเสากึมก็ส่งคลิปให้สาวพิมพ์เบิ่งแบบว่าอยากให้สาวพิมพ์มีกำลังใจต่อสู้เนาะ เพราะว่าเราได้มาอยู่จุดนี้แล้วถือว่าเป็นบุญเฮาแล้วที่เฮาได้มารักษาเนาะ
โดย
กับผู้ใหญ่หลายๆคนที่เพิ่นส่งมาให้เฮาก็เฮาก็ให้มีกำลังใจสู้ต่อไปเนาะ
โดย
โอเคบ่รบกวนแล้วให้น้องพิมพ์กินข้าวจ้ะสบายดีเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจสาวพิมพ์ให้เด้อพี่น้องเด้อกับสาวกึม